สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook และชาว YouTube นะครับผม วันนี้เราก็มาเจอกัน ในช่วงเวลา เกือบบ่ายโมงนะครับ
แต่วันนี้ลุง
วันนี้ผมก็
มีคนมีนัดเสีย
ไปตลาดไปซื้อของแล้วก็กลับมาที่ร้านเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับเพื่อนๆว่า
ตี 5เนี่ยตอนตี 5 ครึ่ง
การที่ผมมาทำ YouTube หรือ
เมื่อวานนี้10:30 ทักมาแล้ว
ทำ
เขาถามว่า
คลิปยาวลง Facebook
คุณไม่ตอบคุณไม่ตอบ
หรือ ทำ คลิปเรียวนะครับผม ก็เพื่อต้องการอยากให้เพื่อนๆได้ดู เขาเรียกว่าดูอะไรนะดูแบบ กิจวัตรประจำวันของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้นะฮะว่า มัน วันหนึ่งคือต้องทำอะไรบ้างนะครับก็ต้องแบบ มันก็พูดยากนะฮะทั้ง เอาใจลูกค้า เราเป็นพ่อค้าเนาะ แล้วก็รับมือทุกสถานการณ์ นะครับผม คือผมก็อยากให้เพื่อนๆให้กำลังใจผม ทั้งใน Facebook แล้วก็ ในYouTube ช่องนายหัวล้านนะครับผม ผมจะทำอยู่สอง ช่องสองอย่างคือ Facebook แล้วก็YouTube นะครับ คือถ้าจะให้ไปทำ YouTube แบบ กิน หรือไม่ก็เดินป่าเดินเขาผมคงทำไม่เป็นหรอกครับเพราะว่า คือถ้าให้ทำก็อาจจะทำได้นะแต่ ไม่ถนัดนะฮะไม่ถนัดในการแบบว่ากินให้แบบ คนอื่นดู บางทีอาจจะกินมุมมามนิดนึงก็มันก็ไม่ค่อยจะน่าดูเท่าไหร่นะหรือถ้าจะให้ไปเดินป่าเดินเขา ก็คงจะยากนะครับเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดเนาะเราอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพ ก็ไม่รู้จะให้ไปเดินป่าเดินเขาที่ไหนเนาะ หรือว่าจะให้ไปทำการแบบว่าเที่ยวท่องเที่ยวอย่างเงี้ย ผมพูดตรงๆพูดแบบไม่อายเลยนะ ไม่มีทุนนะครับผม คือเราทำขึ้นมา เอาตรงๆว่ากว่าเราจะได้ทุนคืนมาก็คงต้องใช้เวลานาน คือถ้าเรามีทุนสักหน่อยหนึ่งหรือมีทุนสัก เยอะๆเนี่ย ก็น่าจะทำได้ฮะจะพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ถ่ายให้ดูสถานที่ต่างๆแต่นี่คือ เรา ขายของเนาะขายก๋วยเตี๋ยวขายพวกอะไรเนี่ย เราก็ต้องทำแบบว่ากิจวัตรประจำวันของเราว่า ขายของ ขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเราก็จะมีเขาเรื่องเลยนะฮะก๋วยเตี๋ยวเราก็จะมี น้ำใสน้ำข้นหรือน้ำตกนั่นแหละฮะ แล้วก็ต้มยำนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเราก็จะมีประมาณนี้แหละฮะคือไม่มีเย็นตาโฟนะฮะหรือไม่มีเกี๊ยวนะครับผม เพราะว่าลูกค้าหลายท่าน หรือลูกค้า คือบางทีมาถามว่ามีเกี๊ยวไหมทำไมไม่ทำเกี๊ยวอะไรประมาณนี้ ยอมรับว่า ยุ่งยากนะฮะ แค่ ทำ3อย่างแค่นี้ก็ ขวักไขว่นะฮะคือไม่ ทำไม่ทันลูกค้าบางที ก็จะเป็นบางวันที่ลูกค้าเข้าเยอะๆเราก็อาจจะทำไม่ทันนะครับผม แล้วน้ำต้มยำเราเนี่ยคือจะทำ ชามต่อชามนะจะไม่มีการทำน้ำต้มยำทิ้งไว้เด็ดขาดนะครับผม จะทำแบบ ให้ลูกค้าชามต่อชาม มันอาจจะช้าหน่อยนะครับผมแต่ก็ยอมรับว่าอร่อย ไม่มีใครชมพ่อค้าชมตัวเองนะครับผมว่ามันอร่อย คือเห็นลูกค้ากินได้กินเกลี้ยงถ้วย กินหมด ดีใจครับดีใจ แล้วยิ่งลูกค้าชมว่าอร่อย โอ้แทบเหาะครับพูดตรงๆเดินนี่คือ เท้าไม่ถึงพื้นเลยนะฮะลอยเลยเจอลูกค้าชมแต่บางท่านก็ ติ ว่าน้ำซุปหวานไปเค็มไป ทำไมไม่บอก ลูกค้าว่าน้ำซุปเค็ม ผมพูดตรงๆนะ ในการที่สมมติว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวนะเนาะ อย่างผมเนี่ยถ้าไปต่างจังหวัด แวะกินก๋วยเตี๋ยว ตามข้างทางอย่างเงี้ย พ่อค้าหรือแม่ค้ายกมาให้ คนเรานะก็จะชิมก่อนเนาะ ชิมก่อนค่อยปรุง ถ้าจะให้ผมไปบอกลูกค้าว่าชิมก่อนนะครับทุกถ้วยทุกคนตายครับไม่ต้องทำอะไรแล้ว คนเราในการกินมันก็ต้องชิมก่อนกันชิมก่อนทุกคนเนาะ ไม่จำเป็นต้องบอกกัน หรือบางทีผมก็จะเขียนป้ายไว้หน้าร้าน บริการตนเองบริการตัวเองทุกอย่างแม้กระทั่งน้ำแข็งนะน้ำแข็งร้านเราฟรีนะครับผมแต่ร้านอื่นอาจจะคิดแก้วละบาทหรือ2 บาท แต่ร้านเราฟรี ก็ต้นทุนก็สูงฮะน้ำแข็งก็แพง แต่เราก็ยังแบบว่าเอาใจลูกค้าอยู่ ก๋วยเตี๋ยวเรา เริ่มต้นที่50 บาทบางคนอาจจะมองว่าแพง พวกคุณลองไปกินร้านอื่นดูครับว่า50 บาทเนี่ยเขาได้ขนาดไหนแต่สำหรับร้านผมให้เยอะครับ50 บาทกับพิเศษนี่คือ ล้นถ้วยเลยนะฮะ ก็นี่แหละครับ กิจวัตรประจำวันของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว คือเราก็จะแบบว่า แป๊บนึงนะผมขอดูน้ำซุปก่อนนะฮะ น้ำซุปเราก็ ใกล้จะเดือดใกล้จะได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ เปิดหม้อมานี่หอมเลย ครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านให้ดูตอนลูกค้าเข้านะแล้วก็ตอนเย็นเผื่อฝนตก โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกัน